ดอกกระเจียวป่า อันนี้เอิ้นว่าดอกกระเจียวขาวเด้อพี่น้อง อืมเนี่ย ดอกงามงาม จ้ะ มีทุกต้นเลยแม่ล่ะดอกนี่ดอกตูม
บ้านเฮาบ่สูง
ไปจ้ะ หาอยู่หากินอีกแล้วพี่น้อง มือนี้มาทาง ภูคำบก อันนี้เป็นภูคำบกพี่น้อง ทีมงานมาหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนพี่น้อง คนผู้หนึ่งรถจอดไว้ รถจอดไว้ข้างล่าง ข้างล่างผู้ จากบ้านเฮ้ามานี่ ประมาณ สิบกว่ากิโลพี่น้อง สิมาหาหนึ่ง ปลานี่เขาจะว่า หาดอกกระเจียว หาอีหลอกอีไล่พี่น้อง ย่ายกง นำทีมโดยย่ายกง ห้องอยู่ผลพี่น้อง โอ้โอ้ย่านรถ อันนี้ถนนเส้นนี้ไปหนองพอกด้วยพี่น้องนี่ อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนข้างหลังนี่ไป บ้านท่าสีดา มามา
หันละ
อยากสาจักหน่อยผู้นี่
ต้นก็บ่อึดว่าซั่น จ้า สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเก็บดอกกระเจียว มาหาผักอีหลอกอีไล่ค่ะเขาป่า
เขาป้าขึ้นผู้
อันนี้เขาในป่าค่ะ
จ้ะขึ้นผู้
ขึ้นภูปีนภู
ปีนผู้ปีนผาพี่น้อง
วันนี้ปีนภู
ขึ้นผู้
โอ้แต่ว่า
ฝน
ต้นมันหลายอยู่ดอก
ฝนตกเด่นเนาะ
โอ้ต้นมันหลายอยู่
เขาเจ้าหากรเฮาเหรอเต็น มีคนมาอยู่เพิ่นเขาเจ้ามาแต่เช้า โอ้เป็นตะกวงอยู่แล้วเนาะ
เนี่ย
เป็นไดยายกงพ่อบ่
บ่ท่านพ่อห้องแล้ว
บ่ได้ยิน
ท่านพ่อห้องแล้ว
ไปใกล้ๆกัน เอานี่เดี๋ยวต้นมัน
มีต้นอยู่แต่บ่มีดอก
โอ้นี่ต้นดอกกระเจียวพี่น้อง เอาต้นคือหลายเลย อืม โอ้พี่น้อง ไม่คนเอาเหรอ ป้าต้นคือหลายดิ อืม
ผู้เห็นบ่
ต้นหลายหลายอย่ากง
ต้นมันเต็มที่เลยเดี๋ยวต้นมันมันต้นมัน
อืม ไม่ใช่ต้นดอกกระเจียวเนาะ มันมัน
แม่พี่ไปเลยเด้อสั่นหมดลูกไปตับใส่หลายคักคักพะนะ
เฮ้ยสิแม่นฝนเนาะจะตกบ่จากเนาะ
บาดนี้มันคือบ่เกิดเป็นคู่
นั่นนั่นนั่นเห็นบ่เขาเจ้าไปก่อนเฮาเจ้าเห็นคนบ่นั่นนั่น เขาเจ้าหาไปแล้ว
โอ้ยของแม่เดี๋ยวมันของแม่น่ะแม่น
เขาเจ้าหาไปแล้ว
คู่เห็นบ่เดี๋ยวแม่นเบิดผี
เออเขาเจ้าเอาแล้ว
พี่แม่นบ่แม่นเบิดผีเดียว
อืม
นั่นล่ะนั่นล่ะเลี้ยงผีเลี้ยงนี่หลายคือหยังนี่แม่ไปเลยซะนะ
อืม
โอ้ยเขาเอา
นี่นี่ผักติ้วหยังอย่ากงนี่ ผักติ้วอย่ากง ผักติ้วหยังนี่
ติวมอนเดี๋ยวเปียวเด้อเบียร์
บ่ผักติ้วซุ่มนี่เบียร์บ่
ติวมอนจัง
อืม
เออเบียร์เพิ่นว่า
กินได้บ่
เบียร์ยังกินอยู่
กินได้บ่ ได้กง
โอ้ยบ่กินเลยที่ที่แดง
น้ำจิ้ม
ผู้เดียวมาเบิ่งผู้เดียวบ่มันธรรมดาเด้อตัวมันเดียวก็ซั่นบักอำสิว่าบ่ถ้ามันออกก็เจ้ามาเอาอีเรื่องเลย
ฮะ เพิ่นมาก่อนเฮาซื้อหาเบิ่งซะก่อน อย่าฝ่าวบ่
มาไปเบิดทุกคน
อืม
นี่ล่ะนี่ล่ะจังว่าพามาตัว
แนว แนวเขาเจ้าหาก่อนเนาะ
โน่ โอ้ย มันว่าพี่ลูกเด้อแม่พี่ลูกเด้อทุกคนไปซับได้ค่ะคักว่าซั่นมันว่า
อืม
แม่ไปเลยว่าซั่น
มันสิฮอดแตะเกิดเนาะ
แต่ละก็จังว่าจังมาเบิ่งจะแม่กู
แม่น
อืม
เขาเจ้าซับไปใหม่ๆอยู่
เขาจะซับไป
เขาต้องไปล่วงหน้าเขาเจ้าพุ่น
เนาะ
อืม ขึ้นขึ้นผู้ไปอีกสูงขึ้นไปอีกพุ่นเฮา
เขาต้องไปล่วงหน้าเนาะ
เฮามาน้ำก้นเขาเจ้ามันก็บ่ได้แล้วเนาะ
อืม คนยังสั่นอุ้ยเห็นแต่ห้อยจับไปที่เดียว
อ้าวคนคนสับไปบางหันนั่นเพิ่นไป
นี่แม่นหลาย
เฮาน้ำก้นเพิ่นเนาะ
อืม ไปก่อนบอกคือห้อง
นั่นดิได้บ่เนาะ ได้บ่ ได้อยู่ซั่น
ได้อยู่ที่ผู้
ได้อยู่ พุ่นเดี๋ยวเต็มถุงเพิ่นอยู่
ว่าจะเลยก็ใช่
ได้อยู่
โอ้ยจะได้จะให้ลูกก่อนเนาะ
อืมเพิ่นมาก่อน
มันว่าแม่แม่ที่ไปโลดเด้อว่าซั่น
เพิ่นก็สิบ่พอทุกดอกดอกเนาะ
มันไม่เอาว่าซั่นว่าซั่นนี่ว่า มันไฟบ่ใหม่เด้แต่ว่าที่ไปว่าซั่นมา นี่แม้ว่าเห็นต้นของพี่บ่กินเด้เนาะ โอ้ยโอ้บาดนี้ได้บาดมันจะเกิดตัวห้องตีให้เด้อ
จ้ะ
ถ้ามันเกิดต้องมาอีกเด้อ
ฝนเพราะว่าฝนตกแล้วเนาะนี่ยังซุ่มๆอยู่ฝนตก เป็นจังใดได้บ่เนาะ มาโดนแล้วบ่
มาแต่เช้าพุ่นบ่โอ้ยจะมันงามเนาะ
มาโดนแล้วบ่ ใส่กันอีกบ่ใส่กัน
สิเมื่อเพิ่นล่ะ
ดอกเจียวขาวอีหลีคู่บ่
เบิ่งนี่โอ้ ยล่ะ หมูก็จ่อเมื่อเด้อ
โอ้เออเอาให้ให้คู่ไทยไงโอ้ยคู่ก็ ไทยแบบทั้งคนทั้ง
อืมเออ เขาเจ้าได้หลายแล้วเขาเจ้าเมื่อแล้วพี่น้องเอาฮอตมาเนาะ
เออ คู่เหลือมีแต่ห้อยจับ
อืม
เห็นบ่
จ้า มาแต่มื้อเช้าติ
มีแต่ห้อยจับ โอ้มันก็หลายดีที่ต้นมันเนาะ
มันเกิดอยู่ แต่ว่ามันสู่คนบ่ได้เนาะ
ที่ไปโลดเด้อแม่ว่าซั่นนะโอ้ยดอกกระเจียวขาวเบิดเลย
เป็นยังไงทีมงานเฮาพอจักดอกไป
ไปหาหม่องเขาเจ้าบ่สับเบิ่งกันน่ะจุเฮา นี่เขาเจ้าสับไปเลย
เขาเจ้ามาก่อนเฮาแล้ว โอ้ยขึ้นหอดผู้พุ่นเด้ ขึ้นหอดผู้บักตูมเด้หน่อย จ้า โอ้ย เห็ด โอ้ เห็นบ่คัน ผู้บักตูมเนาะ ทีมงานเอาพอดอกนึงแล้วพี่น้อง ก็หาอยู่หากินมันก็หายากจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าสิหาได้ง่ายๆดิ การหาอยู่หากินก็ได้
เอามาเพราะให้เจ้าของเสียคือสิเอามาให้หยัง แต่มันเข้ากินแล้วมันได้หยังสิเกิดขึ้น ถ้าผู้เขาหักคนเขาก็บ่เปลี่ยนใจนี่เขาสั่นอยากของ มือหาสิเว้าว่าจังซี่ให้เมื่อบ้านเลยเด้อ เขาบอกว่าจังซี่ บ้านนี้เจ้าของเป็นผู้ล่าออก
อ่ะเดี๋ยวขอเวลาหาจะข้าวหนึ่งเด้อพี่น้อง ก้อนหินเดี๋ยวหาเวลาขอเวลา หาจักแป๊บหนึ่ง บรรยากาศทีมงานเฮา ใกล้ๆผลถนนไปน้องพอกพี่น้อง ผลเฮาจอดรถเลยปูน ขึ้นมาสูงเติบพี่น้อง ผลรถ มหัศจรรย์ธรรมชาติสวยงามพี่น้องก้อนหิน
หาไปเที่ยวยากหรอกคันมันเกิด
แม่นอยู่ เขาเพราะว่าเขาเห็นต้นมันอยู่เนาะ อืม มันสิเกิดคักได้นี่เฮาหรือบ่ฮู้จักหม่องเนาะ โอ้ว่าสิขึ้นไปเทิงนี้ขึ้นบ่ได้ดอกพี่น้อง ฮะ ขันย่ามมันขันย่ามมันออกอีหลีนี่กินบ่เบิดดอก ดอกกระเจียวขาว ดอกกระเจียวขาวหอมหอมเลยพี่น้อง ต้นมันหลายแหมมันต้องออกเนาะ มึงเนี่ย มึงเนี่ยพี่น้อง หืม ขึ้นมาอีกสันหนึ่ง ปุ่นที่งานเนาะ มาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องสิมานบ่ มานของป่าพ่อมือ ก็ไปแต่ทางเก่าเนาะ ปองเขาเจ้ายาง มันฝนเขาจะตกเนาะ นี่แม่นจ้ะ มีแต่ต้นดอกกระเจียวเด่นพี่น้องต้นแห้งนี่ แม่นเบิด ทราบว่ากันมันเกิดนี่ กินบ่เบิดเบิดบ้านเบิดเมืองเฮาพี่น้อง อืม อยู่น้ำอันนี้ก็มีเนาะ เกิดน้ำมันซอกหิน เขาเจ้ามาแต่เศร้าๆพุ่นเนาะ บ้านแถวนี้เฮาบ้านไก่ โอ้พอดอกหนึ่งแล้วว่าทันทางพุ่น
คนไปแล้วนี่
ว่าจังไหนจ้า <laughs> เพิ่นพ่อ ใส่อยู่ประมาณใด ไปเบิ่งกันพี่น้อง อันเฮามาเฮากลายไปเที่ยวหนึ่งกลายไปน้องพอก แถวนี้มันไฟใหม่เนาะ บัด บัดมาซะแท้ไฟคือบ่ใหม่ฮะ เฮาเหลียวขึ้นมาคือจังไฟใหม่ แม่น ใส่ พามาเบิ่งพี่น้อง พามาเบิ่งว่า มันอยู่ประมาณเดี๋ยวโอ้ โอ้ขันคนบ่เห็นก็สิประมาณนี้เนาะมันก็หายง่ายเนาะ ดอกกระเจียว ดอกกำลังพอดีกินเนาะ
พอดีคำ
ต้มกินก็เจียวหอมดี บ่ได้เคี่ยยากดอกติ ยังขึ้นไปได้อีกสันหนึ่งสองสันสูงมันได้พี่น้อง แต่นี่ก็สูงพอแห้ง เอาพื้นย้ายเหลียวขึ้นมาบ่ได้ดอกเนาะ
เพิ่นคือบ่มามื้อเช้าคือแต่งเสียมอยู่
เพิ่นเพิ่นขึ้นเขาบ่ได้แล้ว
อัน ที่ยังมาหาไปดอก
เป็นหยัง
ไปสิแม่นยากหลานล่ะ
เออเป็นยานเพิ่นเดี๋ยวเอาหลาน ปลาดอกกระเจียวผู้ ปวก ดอกกำลังพอดีพอดีงามๆพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันอยู่โอ้ ป้าดมองนี่คือหลายค่ะเสียฮะนี่ เออย่างไปหลายๆมองกลับขึ้นมามาพออยู่ใกล้ๆ พี่น้อง ดอกงามงาม นี่ ดอกกระเจียวป่า อันนี้เอิ้นว่าดอกกระเจียวขาวเด้อพี่น้อง อืม เดี๋ยวได้สองดอก ร้านน่ะน้อย อืม ดอกงามครับพี่น้อง ดอกกระเจียวภู ดอกกระเจียวภูพี่น้อง พี่น้องบางเนี่ยอยู่หมองนี้คนบ่อัน คนบ่มาคนบ่เห็น บางเนี่ย ดอกงามงาม ดอกงามครับพี่น้อง นี่ นี่ดอกยังก็ ละ อยู่หมองนี่คนบ่มา ละ มีทุกต้นเลยแม่ละดอกนี่ดอกตูม
เขาบ่ถึงบ่
เนียน ดึงเอา
ถึงได้บ่
ดึงได้เยอะ ต้องต้องหาหมองคนบ่บ่พอ
ไม่ได้หลายแท้
เออเดี๋ยวลายตัว
ดอกงามพร้อม
อ่ะ
มึงข้างหนูเนี่ย
โอ้นี่ก็ได้ลายคือกันฮะ
พอให้
ไปสิพ่อตุ่มแล้วพี่น้อง
ฮิ ว
พ่ออยู่หมองเดียวเด่นเลี้ยงอยู่นี่